สวัสดีครับ ผมจ้ำ Grant Supaphongs นะครับ วันนี้นะฮะจะมา unbox ยูนิฟอร์มของทีม PT Max Neutron นะครับปี 2021 นี้นะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับก็เป็นหมวกแก๊ปนะครับของทีม PT Max Neutron Motorsport เนี่ยนะครับมี S63 ถัดมาก็จะเป็นเสื้อนะครับคอโปโลสีเทาที่ผมเห็นว่ามันแตกต่างเพิ่มเติมคือจะมีแถบ สีเหลืองเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีข้างหลังนะฮะมีลายใหม่นะครับที่อยู่ตรงบริเวณบ่าด้านหลังนะครับเป็น PT Max Neutron PT Racing Series นะครับเป็นรายการแข่งขันของทาง PT Max Neutron เนี่ยนะครับรอที่จะแข่งขันอยู่ในปี 2021 นี้นะครับถัดมาก็จะเป็นเสื้อคอโปโลเหมือนกันนะครับทีนี้เป็นตัวนี้เป็นสีขาวของเราจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับมีทั้งสีเทาสีขาวนะครับแล้วก็สีดำใส่ในโอกาสที่แตกต่างกันไป ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตัวที่เราใส่กันประจำนะครับที่สนามแข่งนะครับสีดำตัดกับสีเหลืองเนี่ยสีสันสวยงามเลยนะฮะน่าจะใส่สบายนะครับไม่ร้อนเหมาะกับอากาศบ้านเรา ก็มีทั้งสปอนเซอร์ทั้ง PT นะฮะทั้ง Commando S63 ยาง Continental นะครับ Max Watch Nexter Lamina เป็นยูนิฟอร์มที่เราจะใส่ประจำนะทั้ง 3 สีนี้ ตัวหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าปี 2021 นี้เราน่าจะทำการแข่งขันกันในช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับก็คงจะได้ใส่กันบ่อยหน่อยนะครับก็จะเป็นแจ็คเก็ตกันลมนะฮะเหมาะสำหรับบ้านเรานะครับไม่หนาจนเกินไปทรงใส่เป็นแบบเข้ารูปนะครับกระชับใส่กันลมได้นะเหมาะสำหรับไปใส่เดินเล่นที่สนามบางแสน ก็จะมีลายเพิ่มเติมมาก็คือ PT Racing Series อยู่ด้านหลังเหมือนกัน คงจะได้ใส่กันเยอะหน่อยเพราะเราจะแข่งขันกันในช่วงพฤศจิกาถึงกุมภานะครับของปลายปี 2021 ที่จะถึงนี้ ตัวที่เป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือแมสของทีม PT ซึ่งทุกคนจะต้องใส่นะครับ ในเวลาที่เราร่วมกันแข่งขันเพราะว่าเป็นการพบปะกันคนในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับก็จะเป็นหน้ากากแมสของ PT Maxitron นะครับ Passion for Speed นะครับข้างในก็จะมีเป็นผ้า2 layer นะครับมีผ้าแล้วก็มีตัวกรองอากาศอยู่สามารถถอดออกไปซักได้นะครับด้านในก็ตัวทั้งหมดนี้ก็จะเป็นยูนิฟอร์มที่เราจะใช้ใส่กันนะครับในการแข่งขันรายการต่างๆนะครับในปี 2021 นี้นะครับก็หวังว่า อาจจะได้ทำการแข่งขันกันในเร็วๆนี้นะครับผม